กาลครั้งหนึ่งมีสุนัขจิ้งจอกน้อย ชื่อว่าน้องเบส น้องเบสเป็นจิ้งจอกขี้อายไม่กล้าไปไหนมาไหนคนเดียว ทุกครั้งที่เห็นเงามืดในป่า น้องเบสจะรีบวิ่งกลับบ้านทันที คืนหนึ่ง น้องเบสได้ยินเสียงเพื่อนกระรอก เรียกขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันติดอยู่ในโพรง น้องเบสมองไปในป่า เห็นเงามืดยาวน่ากลัว หัวใจก็เต้นแรงด้วยความกลัว ตึกตัก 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 แต่ก็คิดถึงเพื่อนที่กำลังลำบาก น้องเบสสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ถ้าเรากลัวจนไม่กล้า เพื่อนก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือ เมื่อก้าวเข้าใกล้ๆ น้องเบสก็เห็นว่า เงามืดที่น่ากลัว จริงๆแล้วเป็นเพียงเงาของกิ่งไม้ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลย น้องเบสรีบช่วยเพื่อนกระรอกออกมาได้สำเร็จ เพื่อนๆต่างยกย่องว่า น้องเบสช่างกล้าหาญจริงๆ ความกล้าคือการยืนหยัดทำในสิ่งที่ดี แม้ในใจจะยังมีความกลัวอยู่ก็ตาม หลับฝันดีนะจ๊ะเด็กๆ